ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเกม อาร์ โอ วี อย่าปิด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 อืมเรียบร้อยกูตายแน่ โอเคโอเคโอเคดีดีดีโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาโปรโมทให้ช่องเขานะฮะเดี๋ยวเรา นี่นะทุกคน เสียงน่าจะดีขึ้นภาพน่าจะดีขึ้นนะโอ้โหคลิปหลังคลิปหลังๆนี้ไม่มีใครดูเลยทำไมไม่ดูกันนะครับ มันนานใช่ไหม หรือว่าอะไร คลิปหอยเขาก็ดูกันนะ เอาตัวอะไรดีทีเนี้ย ผมคิดว่านะ โอ้โหกูจะเล่นไฮเตะมึงโดนแย่งไปแล้วเรียบร้อย คิวเลนไป โอเค คิวเลนได้ปะวะ คิวเลนได้ปะวะ ทุกคนคิวเลนได้ไหมอะ น่าจะได้อยู่นะ ได้อยู่แหละทุกคนผมว่าอะคิวเลนไป มีฟอเรนติโน่ด้วยครับ ผมรู้สึกว่าผมจะกลัวโดนด่าใช่ไหมเลย ก็เปลี่ยนเป็นซิปกับโอ้โหแอคทิก มันจะเป็นเลนกลางทุกคน อะไร โอเคทุกคน มีเสียงลมอาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยแล้วผมเล่นกับพัดลมนะคน ก็ลูนไฟเตอร์ไหนดีละ ลูนไฟเตอร์ โอเคครับวันนี้ผมดูแรงแพทนะบอกกูพี่แรงไก่จังเลย น้องแรงไก่จังเลยครับน้องฟิล์มครับทำไมน้องแรงไก่อย่างเงี้ยครับ ก็ยังบอกเลยผมไม่ค่อยได้ไต่นะไต่ไปก็แพ้ไต่ไปก็แพ้ไม่เป็นไรเราไม่เหยียบแรงกันทุกคนคนดูผมห้ามเหยียบแรงนะ ก็มีคนเนี่ย คนเห็นแคนผมไหมไม่ ถ้ามีใครเขาเรียกแคนนะเอาผมไม่รู้แต่ผมไม่เรียกแคนของเอาอีกนะ อันนั้นผมมากับ ลูกแคนของผมแล้วทุกคนเห็นนะ เหมือนกันว่า พี โอ แซด อะผมไม่รู้ผมตั้งเอง หนึ่งแล้วก็นำด้วยหลังหลังด้วยแบบ เลขประจำตัวอะ เคยมีใครแบบ อยู่โรงเรียนอะ เลขประจำตัวที่โรงเรียนอะแบบเอาโรงเรียนที่คิดหน่อยก็โรงเรียนพระแม่สังคมสงเคราะห์แบบนี้นะ ก็จะมีเลขประจำตัวนะคะทุกคนเราก็จะใส่เลขนั้นเข้าไปนะหรือไม่ก็ หนึ่งห้าอะต้องขึ้นต้องขึ้นด้วยหนึ่งห้าแล้วก็ใส่มั่วๆไปเถอะผมพูดแค่นั้นแหละ พี โอ แซด จุดหนึ่งห้าก็ได้อะ หนึ่งห้าแล้วก็ใส่เลขอีกสามตัวหนึ่งห้าศูนย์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 ก็ได้อะ แต่น่าจะเป็นต้องเป็นหนึ่งห้านะทุกคน ใครอยากตั้งชื่อตามก็ตั้งเลย โอ้มีคนเวทครับมีคนเวทครับช่วยผมด้วยครับ โอเคโอเค เฮ้ย ทุกคนถาม เฮ้ย เพื่อนได้ยินได้ยังไง เปิดไมค์หรือเปล่า ไม่ได้เปิดนะ ผมมีพลังจิตสื่อสารกับเพื่อนอยู่นะทุกคน ผมโหด ทำอะไรดอกทุกคน ผมโหดมาก พูดแค่นั้นแหละ ไม่อยากจะโม้ แต่ก็โม้ไปแล้วไม่เป็นไร คือความจริงเนี่ย หลายคนก็ฮายาเตะเนี่ยผมควรเอาไปกับตัวที่มันจับได้นะ คือแบบ ไอ้กบอะ ไอ้กบกด กด skill หนึ่งแล้วก็กด skill สองเอาเลสกู เอาไปแล้วครับเลสปั๊มไปแล้ว คือแบบกด มันต้องเป็นกบอะกดอันกด ulti เข้าเฮ้ยไม่ใช่กด ulti กด skill หนึ่ง กด skill แล้วก็กด skill สองตามครับทุกคนแล้วก็ เข้าไปดูดอะแล้วก็ไฮเตะ ulti อะน่าจะแรงมากผมผมไม่จดลิขสิทธิ์นะผมเคยเล่นแล้วเดี๋ยวเล่นให้ดูไหมเกมต่อหน้า มันต่อไปโอ้โหแม่ง มันแม่นจังวะกูพุ่งไปไหนแม่ง แฮกเลยอะผมดูก่อน ไม่ได้ครับทุกคนผมยังไม่เวลสี่เลยผมขาดเลสครับทุกคน ไอ้ทำให้ผมยังไม่เวลสี่เดี๋ยวผมต้องเอามังกรเล็ก โอ้ อะไรของมันวะเนี่ย น้อยเดินย่องจะโคตรเกลียดซูเปอร์แมนเลยไหม คนเป็นผมผมเป็นคนที่เล่นซูเปอร์แมนกลางๆนะ แต่เป็นคนที่โคตรเกลียดซูเปอร์แมนเวลาเจอกับทีมตรงข้าม แล้วผมไม่เวลสี่คิวเลนไม่เวลสี่ทำอะไรไม่ใช่ไม่ได้แล้วผมบอกให้ คือคิวเลนต้องเวลสี่ทุกคน เวลสี่แล้วคนผมกลับ โหชิ ผมไม่เสี่ยงว่ะ ผมทำนี้ มานี่โอเค โหมันตามไม่คุ้มนะนี่ได้บูแล้วก็ตายเนี่ย อือหือ อือหือ เพื่อนแอทิกขอบคุณครับ มันเกือบตายคุ้มอยู่คุ้มอยู่ได้ได้บูอยู่ ไม่วาบกลับแล้วเออไม่ได้ เออครับทุกคนตอนนี้ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะเพราะผมตัดยังไม่เป็นนะคลิปแรกๆก็หลายคนก็น่าจะเป็นแบบนี้ <sighs> ฟรีไฟ ที่สุดในโลกนะฮะ ไฟที่สุดในโลกก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ อ้าวแบบอาจจะไม่มีเสียงเลยนะคน คลิปบางคลิปก็อาจจะไม่มีเสียงเลย นะครับก็ไปดู สนุกเหมือนกัน อาจจะแบบยังไม่มีการตัดต่อเดี๋ยวผมจะต้องเรียนรู้ คือผมใช้โปรแกรมมันคล้ายๆโปรแกรมซูมนะคนที่แบบในการอัดอะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าใช้อัดยังไงนะทุกคน คือผมก็ เดี๋ยวบอกนะอยากใครอยาก ใครอยากแบบเขาเรียกว่า ทำ YouTube เดี๋ยวผมบอกว่าตัดอัดยังไงนะคะทุกคน วันนี้ผมยังไม่ค่อยโชว์ฝีมือนะผมยังไม่อยากโชว์โหดเดี๋ยวทุกคนอึ้ง ผมไม่อยากโชว์โหดแล้วเดี๋ยวทุกคนอึ้งบอกเลย สุดยอดมาก เอาคลิปไปโอ้โหมาหน่อยมาหน่อย ขอขอหน่อยขอขอกำลังเสริมนะครับ อันเนี้ยไม่เดินมาหาผมเลยผมบอกแล้วผมมีพลังจิต โอ้แต่อันนี้ก็เดินมาหาผมว่าเอลดอร์ พลังจิตพลังจิต เอาแล้วเอาแล้วพูดเป็นไง อืมลม โอ้โหไม่เข้าไม่ได้เลยวะหาจังหวะ เสียจังหวะวะเดี๋ยวไปช่วยเลนล่างเก็บพาเฟนนี่กัน ถอยกันเพื่อน ให้แบบผมก็แค่แค่นี้เขาก็จะแบบถอยนะคะคนเห็นว่าเขาดูแค่นี้นะเนี่ย เขายังถอยอะครับเป็นไง พลังจิตอะครับน้องๆเขารู้สึกได้อะ ผมว่าเขาเขารู้ครับว่าเรามีสองคนนี้เขาไม่ถาม เขาไม่ไม่เห็นผมนะผมว่า ผมคิดว่าตอนนี้รอดีครับ ชึบมาแล้ว โอ้โหแม่งผมเข้าหลังว่ะเข้าแทงแทง ชิบหายแล้วผมว่า โอ้โห ผมตายแน่เลย ไม่น่ารอดครับมาเกะกะหืม ไปเข้าโดนแทงอ่ะถึง carry ก็ไม่ตายหรอกถ้าโดน carry อ่ะ นี่ ulti ก็ไม่ติดเพื่อนเราเอา กดมือลั่นไปโดน บอกเลยว่าสุดยอดมาก แล้วเรากดนี่ครับต้องการ carry นะ เป็นการสื่อว่าหาต้องการ carry เมื่อยคอไหม <laughs> พูดไม่มันหยุดเอามาดิ เล็ดเล็ดเล็ด เอามาเอา เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรผมจะอยู่เลนกลาง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองตัดต่อดูนะทุกคน เนี่ยต่อเขาต้องใช้คอมป่าวะ คอมเมนต์หน่อยนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยผมทำไม่ เห็นแบบผู้ชายทำวิดีโอแล้วแบบ ไม่ค่อยมีใครดูหรอกครับทำผู้หญิงมาทีอื้อหือ น่าจะขึ้นแสนแสนหมื่นวิวได้เลยนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยซูเปอร์แมนอีกแล้วโคตร เพิ่งบอกไปว่าโคตรเกลียดซูเปอร์แมนมาอีกแล้วอะไรเนี่ยฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเว้นตายแล้วเดี๋ยว หลังๆผมจะเก็บได้ดู ตื่นเต้นตื่นเต้น เล่นยากครับซูเปอร์แมนเขาก็ตื่นดี โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย พี่หนึ่ง พี่หนึ่งจะไม่ทำให้ผมตายแน่นอนนะเป็นยังไง แต่ซูเปอร์แมนจะทำให้ผมตายครับทุกคน ซูเปอร์แมนจะทำให้ผมตายคนจะอมกูไม่ต้องอมกันเลยไปแล้วเว้ย ulti กลับบ้านเลย เหนื่อย ขนาดเล่นยังเหนื่อยนะเนี่ย ที่สกอร์เรา ตาตาเก็บสามคนเดียวเลยนะ ตัวแบกของชาตินะไม่ใช่เราเล่น เหนื่อยที่พายเลย ดอ โอกาสของผม เอลดอ ไม่วันรอดแล้วโอ้โห เอลดอเอาเก็บเอลดอได้เออ อย่างน้อยเก็บเอลดอได้แล้ววะมันพิมพ์ว่าอะไรเนี่ยกูไม่เห็น ไม่มา โอเคผมจะไม่มานะ ผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจพิมพ์นะ โอเคแล้วคนบ้างไปช่วย คนบ้างฟ้าคือทีมนี้แจกของลับนะคน สุดยอดไปเลย สิบก็ ตัวอะไรวะพิมพ์อ๋อไอที ไม่น่า ก็น่าจะโอเคเขาน่าจะดีใจที่การพิมพ์ของเขา เป็นผลให้ผมเห็น เออเขามึงเล่นโง่จังวะ เล่นไม่เห็นโหดเลยผมไปติดตามคนอื่นอยู่ดีกว่าแบบ ฟรีไฟก็ อยากให้รู้กันมันตื่นเต้นนะทุกคน แต่น้องผมอ่านให้ทุกคนดูผมไม่ได้พึ่งเงินเลย ก็อยากให้ทุกคนรู้ แล้วเขาบอกโอ้โหชิแม่งแบตหมดเร็วจังวะ เอาเก็บดึงดิ เอลดอไม่ใช่นี่หว่านี่มันเกงก้าเอลดอตายแล้ว อืมสวยสกัดล่ะ โอ้โหไม่คุ้มนะ น้ำกลางไก่ไม่คุ้ม ข้างบนแตกก็ไม่คุ้มอืม โอ้โหย โอ้โหย เอ้ย นี่ยืนไม่ได้ยืนในป่าเลย แล้วก็ ในบนแทบแตกมันไม่คุ้มเลยนะคน ถ้ามันจะตีป้อม อือหือไม่คุ้มว่ะ ป้อมกลางก็แตกครับมีสิทธิ์แพ้สูง ตอนนี้ผมตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูก มันเห็นใช่ไหมถ้าเราอยู่ในเนี้ย วีทุกตัวดีไหมคนคอมเมนต์หน่อยนะ จี เอ็ม แจกวีทุกตัวสุดยอด แจกนานด้วยนะ ใช่เล่นๆนะผมบอกให้ เป็นเวลาสิบห้านาฬิกา ห้านาฬิกาก็บ่ายสามโมง แต่คนบอกไม่ไปเรียนเหรอ ไม่ไปเรียนครับ ไม่ไปเรียนเหรอ คือเพื่อนโรงเรียนผมจะจะหยุดวันเว้นวันผมเรียนโรงเรียนพระแม่ไงเขาจะหยุดวันเว้นวันนะหลายคนที่เรียนน่าจะรู้ ไปดีกว่าเว้ย โอ้โหแล้วผมวิ่งมาเจอเอลาดอร์อีก สิบวิทุกคน ผมว่าผมน่าจะกันป้อมได้อยู่มันไม่น่าจะเข้าใกล้ โอ๊ย ลงกลุ่มไหนเออ ไฮเตะเก็บได้ออนสลอตครับ เอลดออยู่ไหนวะเมื่อกี้มันเห็นมันไปเติมไฟหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สับเข้าให้สับอืม เอลดอเอลดอเอลดอ เคลียร์คลิปกลางเหรอ เคลียร์ได้ละได้อ๋อได้ชิ้นนี้ละ แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปหา ไปไหนวะ ฮะ นี่เหรอ ไม่มี ไปไหนอะ ดอไปไหนวะ หายเฉย เฮ้ย เป็นนี่แล้วเอรดอหายเฮ้ย ครับอ๋ออยู่นะเฮ้ย แล้วอยู่นี่แล้วอะเฮ้ย เออว่ะลืมว่าเขารับได้เอรดอ เอาได้เลยอืมสโลอืม ไปไปไปลุงกระทืบลุงกระทืบ กระทืบ ลงมัน สามวิ หนึ่งวิไป ไม่ทันว่ะโอ้โหอะไรวะไม่คุ้มเลยเช่นติ โอ้มันมันเล่นบนนะครับตอนนี้ผมว่าเขาจะแรงเกียนบนนะ คือป้อมตอนนี้มันไม่ได้เปรียบเลยเว้ยแต่เงินเราก็ ก็ไม่ได้เปรียบนะแต่คิวเราก็ ก็ไม่ได้เปรียบนะอืม เราจะพูดทำไม โอ้โหสองตัวปุ๊บหากลับเลยครับ ไม่ตัวอะไรเนี่ย อย่าไปโดนสิเซฟ เขาน่าจะเห็นนะคนทำไมอาคาเฟนี่ติดบั๊กครับทุกคน โอ้เอลดอเอลดอเอลดอ มาตามมา ผมเห็นเอลดอนะทำไมผิดผมเห็น นี่นี่เห็นปะ แป๊บ อืมเอลดออยู่ไหน เอลดอดียังครับทุกคนสวย ไปต่อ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  อืมไปต่อขอได้ไหม ไม่ได้วะมันอยู่ในป้อม อืม ได้เกาะด้วย ซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมน โอ้คลิปเข้าอ่ะสองเลนเลย นั่นไงสกัดเยียนแล้ว ผมขอเคลียร์คลิปก่อนดีกว่า โอ้โหเขาเขาตีบันแหลกแตกเลยครับ โอ้โหสกัด เถื่อนมากนาย โอ้โหเขาตีบันแหลกแตกยังเอาผมอีก โคตรเหี้ยบันแหลกโอ้โหเขาเขาตื้อแต่บันสกัดอะ หืมแต่เขาก็ตายที่สุด แบบก็ตายเพราะสกัดอย่างเดียวเลยอะ โอ้โหคือแบบเถื่อนมากสกัด ขนาดนี้ตีธรรมดาเลยเหรอ โหตีธรรมดายังแรงขนาดนี้เลยวะ สามสามหก โอ้โหสามสามหก ว่าจะทำเลขสวยว่ะ ว่าทำหนึ่งหนึ่งเก้า ไม่น่าละไม่น่าหนึ่งหนึ่งเก้าละ ไม่ก็ว่าจะแบบทำหนึ่งเก้าหนึ่งอะ เก้าหนึ่งเก้าก็ได้มันไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าตายหนึ่งตัวจะมีโอกาส ตอนนี้ผมต้องรอของเกิดจริงก็เกิดแล้วแหละแต่ว่ามัน จังหวะยังเข้าไม่ได้คนผมยังหาจังหวะเข้าไม่ได้จริงๆ มีใครดูคลิปพี่ๆบ้างยังครับทุกคน หนึ่งผมดักเอลดอดีกว่า ว่าเขาน่าจะมา ไม่ให้ดอไปหาซิปครับทุกคนเข้ามาก่อนเหรอ โหซิปมึงสืบได้ดีมากซิป ซิป นายทำได้สุดยอดมากซิปแตกดีล้ออะไร โอ้มาเก่งกล้าถึกมากเลยทุกคนผมรู้สึกอย่างนั้นหรือว่ามันมันเถอะมันหรือว่าผมตีเบาวะ เอลดอหายเป็นน้ำงั้นก็ไม่น่าจะได้ตีเบาแล้วนะผมว่า ป้อมกลาง ไม่ป้อมกลางอย่าแตกแล้วป้อมกลาง อืม เขากดอันติเปลืองนังเลยอันติมันแค่ไม่กี่วิเองกดกดไปเถอะครับ ห้าสิบวิเองกดกดไปเถอะ ที่ สิบวิมันก็สร้างโอกาสได้เยอะเลยนะพี่หรือสิบวินั้นมีไฟอ่ะ เออ เออว่ะถ้าสิบถ้าสิบวินั้นมีไฟทำไงวะ ต้องสโลสโลนี่ไงเป็นไง ไปแตกสองสกัด โหใช่ไหมแรงมาก สกัดแรงมากอ่ะ นี่นี่ ลงมาลงมา ซิปไปเลยซิป โอ้โหเอลดอมาอีกชิบหายแล้วเอทิกฆ่ามันดิตัวหนึ่งอ่ะ ผมไม่ปล่อยมันรอดหรอกผมบอกเลย นี่ไง ให้ให้ เออดอยเออดอมึงนะ อืม อืมเกือบตาย โห เกือบตายแล้ว เก้าสามเก้าแทนได้ป่าวะ มันจะได้อยู่นะเก้าสามเก้า อันนี้ก็แบบ คิวเรานำจริงแต่ว่าป้อมเราไม่แบบ โอเค เมื่อเราถ้าเราได้ป้อมล่างอีกสักป้อมหนึ่งน่าจะโอเค มังกรอยู่ไหนโอเค มีแผนเดียวคือเกียนครับทุกคน คิดว่างั้น ฟินี่ยังเดินมาดิตามสัญญาณสักตัวนึงก็เดินมา ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน โอ้โหมันเอา Dark Slayer ว่ะ จะรัด นี่ไง ไปดีกว่าเว้ย อืม อืม สวย Dark Slayer ได้ผมจะไปบ่อยเลนไหนดีวะเลนล่างแล้วกันนะ อือหือเขาเคลียร์เลยครับไม่เป็นไรดึงให้ทีมเราได้อยู่
เออก็เขาก็ รู้จักเขาอยู่แล้วเขาใจเขาอยู่แล้วไม่มีใคร ผมก็พักไม่อยู่นะปัญหาในวงการมันก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วครับนู่นนั่นนี่อะไรก็มีเรื่องให้เข้ามาต้องแก้ไขกันทุกๆวันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเรามันต้องโตต้องเผชิญอยู่แล้วกับปัญหาต่างๆนะเพราะฉะนั้นก็ก็มองข้ามมันไป
ไอ้ดอเนี่ยเป็นตัวที่แบบ ไม่ใช่อะไรแต่กันครับลูกแคนผม เขากำลังจะทำช่องนะทุกคนเดี๋ยวมึงไปติดตาม เริ่มพูดไม่ออกนะเจ็บคอชิบหายเลย ชิบหายละมันไม่มีอันติ โห ผมไม่มีอันติว่ะทุกคนโทษที เอาไอ้ดอยเลยดอยเลยดอยดอย มามามา ตุ๊ปแมนตุ๊ปแมนตุ๊ปแมน คาเฟนี่
ฮะ
ดีอย่างครับคาเฟนี่ เฮ้ย มีสิทธิ์ชนะอยู่นะผมว่า แต่คีบไม่เดินครับ อือหือแล้วเก็บห้า แทงให้หน่อยได้ใครก็ได้ซิป ซิปแทงซิป ซิปแทง แป๊บนึง
ถ้ามองเป็นเรื่องดีมันก็สนุกดีมั้ง
ไม่ต้องคลิปไม่ไม่ต้องซิปแล้วคน
เออไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ผมว่ามันก็ธรรมดามั้ง
คลิปมาคลิปมา ได้บัลแหลกอยู่ผมเชื่อว่าได้บัลแหลก เฮ้ยจบได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้เก้าเจ็ดวิว่ะเอดอเก้าวิ จบได้นะ จบได้จบได้จบได้จบเลยจบเลย นี่ไง สุดยอดจบได้ยังไง ทำไปได้ยังไงวะเนี่ยสุดยอดไปเลยนะคน ตายฮะ จบแล้วเรียบร้อย
ไม่มีปัญหาหรอกมั้ง ทำงานกันใช่ไหมเออหนังเรื่องใหม่ของน้องอะไรเงี้ยธรรมดาแหละครับก็
อีพีนั้นไม่ดีคิวได้ เอ็ม วี ด้วยผมต้องลงแล้ว
ได้คลิปแล้ว
เขาก็ได้คิว
จะดูภาพจากคลิปก่อน
คงคงไม่ครับก็คงแบบมีโอกาสแม่คงลงอะไรปกติอะครับผมแล้วแต่โอกาสมากกว่า อืม ก็ก็แล้วแต่คนจะตีความได้หลายรูปแบบนะครับ
เนี่ยป้ามันมีแค่สองทาง
ละครกำลังจะมาเร็วนี้นะฮะ ลิขิตรักอ้าวก็เนี่ย feedback ถ้าจะรอ feedback ก็รอดูที่ละครดีกว่าว่า feedback จะเป็นยังไงลิขิตรักอะไรอย่างเงี้ยขายของก่อน
มันมันสร้างให้เราใช่ไหม